ไปแลกหมัดน้องอะไรหมดแรงแลกหมัดนั่งเลย
เขาหมดกว่าเราจะบอก
เออหมดตั้งแต่ยกสามแล้ว
ไม่มีอะไรจะเหลือแล้ว
หมดแล้วไม่แลกหมัดไปเลย
มึงไปแลกหมัดเอง
หนีตายแล้ว
หนีตายแล้ว
โอ้โหมันหมดตั้งแต่ยกสามแล้ว
ยกสามแล้วมวยอ่ะ
เอาไปแลกหมัดมันเลย
อย่าไปตามใจตัวเอง มึงไม่ตามใจ
ไอ้เนี่ย1-2 นาทีแล้วนะ
ได้ไงมวยมึงไม่ตามใจคนเลย มึงบอกว่ามึงหมดแต่เขาหมดที่ของมึงอีกเขาหมดไม่เหลืออะไรเหลือเรา
1-2ไม่ออกเลยมันสามมันหมดถึงเราแล้วไอ้ที่แย่งสี่
กูบอกให้ที่ตี ที่ตีกล้องตีก็จบแล้วแต่มึงไปแลกแล้วมึงบอกว่ามึงหมดเขาหมดที่ของมึงอีก
เขาหมดเรายังไม่เริ่มต้นเลยโอ้โห
มึงไปโง่ต่อยเอง
โดนบัตรแล้วขาสั่น
ไม่แลกมันหมัดแล้ว
โดนบัตรสองไอ้ที่สั่น
ระบบหายใจไม่หาย
โอ้โหแม้ได้พักหายเหนื่อยพอ
พี่ท็อปมองยังไงบ้างครับพี่ท็อป
ก็วันนี้ก็ คือน้ำหนักนี้คือผมบีบมันเต็มพิกัดเลยครับก็คือทำให้และเด็กเพิ่งกลับมาชกรอบกลางวันได้ประมาณ2ไฟต์เพิ่งไปชกไก่ทอดที่2ไฟต์คือถามว่า มันยังไม่ฟื้นระบบมันยังเด็กมันยังปรับตัวไม่ได้
ครับผม
ไปนี้คือ
การฟื้นตัวมันก็น้อยไปหน่อย
ยัง
แล้วก็น้อง
ไม่มีประสิทธิภาพเท่าไหร่
น้องบริหารเรี่ยวแรงไว้นะ
ใช่ครับ
มวย
ครับผมครับ
สามยกก็ถือว่าหลายช่วงตัวเลยได้เปรียบไป
เลิกเล่นแล้วครับผม
แล้วไปมั่นใจไปแลกกับเขา ครับผมไปแลกหมัดวันนี้จุดเด่นคือไปแลกหมัดกับเขาแล้วเราพลาดเรากว้างกว่าเราหลวมกว่าครับผม
ก็ไม่เป็นไรก็วันนี้ก็เป็นบทเรียนไปครับพี่
ครับผมครับก็ไฟต์หน้าอาจจะขอโปรโมเตอร์เพิ่มน้ำหนักหน่อย
ครับผมพี่ท็อปเป็นอะไรครับพี่ท็อปครับผม อ่ะน้องเป็นไงบ้างน้อง
หมดเกลี้ยงถังไงนะ
ทำไมแฟนมวยทางบ้านคอมเมนต์เข้ามาถามเราเยอะเลยว่าทำไมเราถึงไปแลกหมัดยกสี่ครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เหนื่อย
ไม่มีแรงยกขา
รู้ตัวไหมว่าหมดสามยกเราได้เปรียบอยู่หลายช่วงตัวเลย เสียดายไหมน้อง
น้องคิดผิด
เสียดาย
เขาคิดว่าเตะขาไม่ได้เลยออกมาแทนจริงแล้วมันถอยหนีก็ได้กันนะแล้ว
ต้องแลกกันนะ
แต่มวย
ต้องแลก
สู้มันมวยเข่ามันเลยเดินชนแต่ใช้หมัดแทน มันเลยเข้าทางนู้น
ครับ
น้องคิดผิดนิดเดียว เขาคิดว่าคือ มวยยกสี่ต้องทำไงมันเลยเดินใส่หมัดว่าขายยกไม่ขึ้น
ครับ
แต่ถ้าเป็นเก่าๆมันถอยก็ชนะเลย
อาชีพเท่าไหร่ครับบนล็อกเมื่อกี้น้อง
50,000
50,000นะเสียดายนะเกือบจะได้อยู่แล้วนะแต่ว่ายกสี่
โดนหมัดปลายยก
ใช่ไหมเกณฑ์ดาว
ครับเอาละครับแก้ใหม่ครับ
มีน้องไก่
โอเคครับ เป็นกำลังใจให้น้องครับผมสู้ต่อไปครับ